ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 464 แมมม็อบทอง เดิมที่ถังซานมีตราประทับอสูรช้างมาก่อน เผ่าพันธุ์ก็นับว่าคุ้นเคย เห็นได้ชัดว่าเบื้องหน้านี้ไม่ใช่อสูรช้างธรรมดา อสูรช้างธรรมดามีสายเลือดระดับ 3 เท่านั้น ที่อ่อนแอกว่าคือสายเลือดระดับ 4 ปากของอสูรช้างมีเขี้ยว3ซี่ยื่นออกมาผิวหนังของมันปรากฏเป็นสีน้ำตาล แต่เส้นผมของมันกลับเป็นสีทองเข้ม แมมม็อบ ผู้เข้าประกวดคนนี้เป็นยอดฝีมือของเผ่าแมมม็อบ อันดับที่ 7 ในหมู่ราชาอสูรคือ หัวหน้าเผ่าแมมม็อบและราชาแมมม็อบสีทอง ดังนั้นผู้เข้าแข่งขันที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่า เป็นผู้แข็งแกร่งทางสายเลือดระดับหนึ่งอย่างแท้จริง แมมม็อบมีกลิ่นอายที่สุขุมจมูกขนาดใหญ่ของเขาส่ายไปมาอย่างแผ่วเบา ดวงตารีลงเล็กน้อย ราวกับกำลังหลับตาพักผ่อน ไม่แม้แต่จะมองผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ผู้เข้าแข่งขันอีก2คนที่อยู่ข้างกายแมมม็อบแม้ว่าจะไม่สูงเท่าแมมม็อบ แต่คนหนึ่งสูง3เมตรและอีกคนสูง2เมตร พวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นถังซานที่เดินตามหลังมา แต่มุ่งความสนใจไปที่แมมม็อบ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ต้องการให้แมมม็อบเป็นคู่ต่อสู้ของเขาในรอบต่อไป หมายเลขของแมมม็อบคืออะไรกันแน่ นี่เป็นคำถามที่อยู่ในใจของพวกเขา แต่ไม่ว่าจะพูดอย่างไร ขอเพียงอยู่ในกลุ่มเดียวกันไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน จากใบหน้าที่มืดมนของพวกเขา พวกเขามองออกว่าโอกาสที่พวกเขาจะชนะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับแมมม็อบตัวนี้มีน้อย รออย่างเงียบๆและถูกละเลยโดยฝ่ายตรงข้าม ถังซานเดินเงียบๆเดินไปหาพวกเขา การแข่งขันที่กำลังจะมาถึงคู่ต่อสู้ของเขาไม่น่าจะไม่ใช่แมมม็อบเขาเชื่ออย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับโชคของเขา แน่นอนว่าต่อให้เป็นก็ไม่มีอะไร แต่รอยประทับทางสายเลือดของเขายังมีที่ว่างอยู่หากคู่ต่อสู้เป็นอสูรแมมม็อบจริงก็ไม่เป็นไร หากเป็นอสูรแมมม็อบผู้นี้ สายเลือดของเขาเหมาะสมกับเขามากถึงอย่างไรตระกูลนี้มีชื่อเสียงในด้านร่างกายที่แข็งแรง ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะได้ประโยชน์มากมาย ยิ่งไปกว่านั้นไม่ช้าก็เร็วต้องเผชิญหน้ากับมัน การรีบเพิ่มสมรรถภาพทางกาย ก็ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายได้ไม่น้อย กลุ่มหมายเลข33กลุ่ม และกลุ่มหมายเลข43กลุ่มเข้ามาในเกม ในตอนนั้นเองเสียงของเจ้าหน้าที่ก็ดังขึ้น แมมม็อบเปิดตาของเขาขึ้นทันที ดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยแสงสีทองเข้มผู้เข้าแข่งขันอีกสองคนมองไปที่ป้ายในมือของพวกเขา ข้าหมายเลข3หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันกล่าวผู้เข้าแข่งขันอีกคนตอบอย่างไม่ลังเลว่าข้าหมายเลข4ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองมองหน้ากันและเห็นความยินดีในสายตาของอีกฝ่ายใช่แล้วคู่ต่อสู้ของพวกเขาคือกันและกันไม่ใช่แมมมอธที่ทรงพลัง ใบหน้าของถังซานกลับเผยสีหน้าตื่นตะลึงอย่างอดไม่ได้โชคของข้าอยู่ที่ไหน ทำไมคู่ต่อสู้ของข้าถึงเป็นแมมมอธตัวนี้ เขาโชคดีมาก ไม่ก่อนหน้านี้ใช้เขตแดนสองขั้วมงคลมีทั้งโชคดีและร้าย เขาโชคดีมากที่ไม่มีการจับสลากคู่หูหรือนี่เป็นโชคร้ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการใช้เขตแดนสองขั้วมงคล ดูเหมือนว่าเมื่อเพิ่มโชคลาภให้กับตัวเองการใช้เขตแดนสองขั้วมงคลจะยกระดับขึ้นได้สูงแต่ผลด้านลบก็อาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน มุมปากของเขากระตุกเขาเข้าใจความสามารถด้านเขตแดนของเขามากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องจ่ายค่าตอบแทน การแข่งขันรอบแรกกำลังจะเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งสายเลือดระดับหนึ่งและเขายังเป็นลูกหลานของจอมมารจักรพรรดินี่ไม่ใช่ข่าวดี สายเลือดระดับหนึ่งก็มีความแตกต่างกันเช่นกันหากเป็นสายเลือดระดับหนึ่งที่สืบทอดมาจากจอมมารจักรพรรดิ จะต้องแข็งแกร่งกว่าสายเลือดระดับหนึ่งที่ไม่มีจักรพรรดิคอยควบคุมอย่างแน่นอนบนนั้นมีราชามารอยู่ ด้วยทรัพยากรที่พวกเขาได้รับหรือความแรงของสายเลือดพวกเขาล้วนได้รับความช่วยเหลือไม่น้อย ในเวลานี้ถังซานสัมผัสได้ถึงสายตาร้อนเผาสายหนึ่งมองมาที่ตนเองเงยหน้ามองเห็นเพียงอสูรแมมมอธที่สูงกว่าเขามากกำลังจ้องมองเขาอยู่ เจ้าคือหมายเลข6ใช่ไหมเสียงของเขาดังและดุร้าย ใช่มุมปากของถังซานกระตุกเล็กน้อย ดีมากข้าหมายเลข5เจ้าคือเผ่าพันธุ์อะไรแมมมอธตัวนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ดูเอาแต่ใจเหมือนที่มันแสดงออกมาแต่กลับดูซื่อๆเผ่ามนุษย์การแข่งขันกำลังจะมาถึงแล้วข้าไม่มีอะไรต้องปิดบัง มนุษย์งั้นหรือ เมื่อได้ยินคำพูดของถังซานแมมมอธตนนี้ไม่เพียงแต่ไม่แสดงท่าทีดูแคลน แต่กลับมองเขาด้วยความสนใจเจ้าเป็นมนุษย์จริงๆหรือ ถ้ามนุษย์สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้คุณควรแข็งแกร่งมากอีกประเดี๋ยวข้าจะออมมือ คราวนี้ถึงตาถังซานแล้วที่ตกใจมองไปยังแมมมอธตนที่อยู่ตรงหน้าปฏิกิริยาแรกของเขาก็คือ แมมมอธตนนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีจิตใจเรียบง่ายแขนขาเจริญก้าวหน้ามิเช่นนั้นอีกฝ่ายคงพูดอะไรไม่ออก เจ้าเกรงใจเกินไปแล้วถังซานไม่มีทีท่าว่าจะสื่อสารกับแมมมอธต่อจึงกล่าวอย่างสงบ กลุ่ม3หมายเลข5 6ขึ้นแข่งในตอนนั้นเองเสียงของพนักงานก็ดังขึ้นอีกครั้ง แมมมอธยิ้มซื่อๆสะบัดจมูกใหญ่ของตัวเองแล้วพูดว่าได้เวลาของพวกเราแล้วไปกันเถอะ พร้อมกันนั้นเขายังทำท่าทางเชิญให้ถังซาน ถังซานพยักหน้าให้เขาไม่เกรงใจเดินเข้าสนามประลองก่อน ภายใต้การนำของเจ้าหน้าที่พวกเขาตรงไปที่เวทีที่3เนื่องจากเป็นการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่าย ดังนั้นตำแหน่งของพวกเขาจึงแตกต่างกันพวกเขาขึ้นเวทีจากทั้งสองด้าน กล่าวคือเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายคือ200 เมตร เมื่อทั้งสองฝ่ายขึ้นเวทีถังซานยังคงสวมฮู้ดดังนั้นผู้ชมจึงมองไม่ออกว่าเขาเป็นเผ่าอะไร เมื่อแมมม็อบอีกฝั่งขึ้นเวทีมันต่างออกไปผู้ชมนับแสนคนก็ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความยินดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงโห่ร้องจากเผ่าช้างราวกับภูเขาที่ส่งเสียงสึนามิแมมม็อบหรือที่รู้จักกันในชื่อแมมม็อบทอง เป็นตระกูลทองเพียงแห่งเดียวในหมู่จักรพรรดิทั้งหมดราชาแมมม็อบสีทองได้รับฉายาว่าการป้องกันอันดับหนึ่ง ความแข็งแกร่งของตระกูลนี้สามารถจินตนาการได้เมื่อเทียบกับแมมม็อบทองแล้วร่างกายของถังซานดูผอมเพรียวเกินไป เสี่ยวหมวยในตอนนี้อยู่ในเขตรอรบอีกแห่งหนึ่งเดิมทีนางกำลังหวนนึกถึงกระบวนการทดสอบที่ผ่านไปยังดินแดนมรดกเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อนางได้ยินกลุ่มสามหมายเลข6นางก็เงยหน้าขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวและมองเห็นทั้งสองฝ่ายพอดี เขตที่รอรบนี้เธอสามารถมองเห็นเวทีการแข่งขันกลุ่มสามได้พอดี ยอดฝีมือของเผ่ามารแมมม็อบ ชูราจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบนี้เหรอ โชคนี้แย่เกินไป การแข่งขันในวันแรกไม่มีแม้แต่พิธีกรที่แนะนำผู้เข้าแข่งขันของทั้งสองฝ่ายการแข่งขันสุดยอดของศาลบรรพบุรุษนั้นง่ายเกินไป ในความเห็นของศาลบรรพบุรุษคู่ต่อสู้ที่ถูกคัดออกไม่มีอะไรให้แนะนำสำหรับผู้ชมการทำความคุ้นเคยกับผู้เข้าแข่งขันเหล่านี้โดยตรงผ่านประสิทธิภาพการแข่งขันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เมื่อแมมม็อบตัวนี้ขึ้นเวทีประลองในใจของผู้ชมจำนวนมากเขากลายเป็นคนดังใน3กลุ่มทันที นี่เป็นตระกูลที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอน ศาลบรรพบุรุษเปิดการแข่งขันแต่วันแรกที่เปิดขึ้นส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเวลาการแข่งขันและเป็นเวลาการแข่งขันโดยรวม โดยใช้เวลา10นาทีเริ่มเปิดจาก4ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงผู้เดิมพันมีกำไรมากกว่า10เท่า เมื่อคำนวณดูแล้วศาลบรรพบุรุษย่อมได้กำไรมหาศาลแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีประชาชนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ยอมเข้าร่วมการทายผล แม้แต่กระทั่งขุนนางใหญ่ๆมากมายก็เป็นเช่นนี้ การคาดเดาเกี่ยวกับเวลานั้นยุติธรรมอย่างยิ่งเพราะไม่มีใครสามารถซื้อผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดได้ในเวลาเดียวกัน สำหรับการแข่งขันที่ยุติธรรมนี้ผู้คนที่มีส่วนร่วมในการเดิมพันเป็นที่ชื่นชอบ ถังซานเปิดฮู้ดถอดเสื้อคลุมออกเผยให้เห็นชุดรัดรูปอย่างเฉียบคมหน้ากากบนใบหน้ายังคงสวมอยู่ จ้องมองอสูรแมมม็อบที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ตอนที่ 465 แมมม็อบที่แข็งแกร่ง ระยะทาง200เมตรสำหรับคนธรรมดาแล้วแม้แต่จะมองก็ไม่เห็นคู่ต่อสู้ แต่ถังซานกลับมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าใบหน้าของแมมม็อบตนนี้ยังคงแฝงไว้ด้วยรอยยิ้มซื่อๆราวกับรู้สึกว่าถังซานกำลังมองตนอยู่ๆแมมม็อบยังเผยสีหน้าประจบสอพลออยู่หลายส่วน มันพยักหน้าให้ถังซานจากนั้นถังซานก็เห็นอาวุธของแมมม็อบ บนข้อมือของแมมม็อบมีกำไลข้อมือขนาดใหญ่อยู่มันดูเหมือนปลอกแขนแหวนทั้งสองส่องแสงออกมาพร้อมกัน ค้อนหนักสองเล่มปรากฏขึ้นในมือของแมมม็อบ ค้อนหนักคืออะไร หัวค้อนมีเส้นผ่านศูนย์กลาง1 เมตรด้ามค้อนยาว4 เมตรหนาเท่าต้นขาของมนุษย์ รวมเป็น5 เมตรและยังเป็น2ด้ามนี่คือค้อนหนักอย่างแน่นอน แม้ด้วยความรู้ของถังซานเมื่อเขาเห็นค้อนหนักคู่นี้ใบหน้าของเขากระตุกโดยไม่รู้ตัวอสูรตนนี้ชอบความรุนแรงไปหน่อย เริ่ม ผู้ตัดสินประกาศการเริ่มต้นของการต่อสู้โดยตรง ดวงตาของแมมม็อบเป็นประกายความประจบสอพลอบนใบหน้าของมันหายไปอย่างไร้ร่องรอยในพริบตาเขาก้าวเท้าใหญ่ๆและพุ่งเข้าหาถังซาน ตูมตูม ทุกย่างก้าวของแมมม็อบที่ร่วงหล่นลงสู่พื้นเวทีการแข่งขันราวกับสั่นสะเทือน สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือพลังอันมหาศาลนั้นก็ได้เพิ่มพูนขึ้นอย่างบ้าคลั่งผิวหนังของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองเข้มในทันที ในตาคู่นั้นทอประกายเจิดจ้าค้อนขนาดใหญ่ที่เดิมทีดูดำคล้ำในตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นสีทองราวกับถูกปกคลุมด้วยชั้นของเปลือกทองชั้นหนึ่ง ถังซานก็ขยับเช่นกันแต่เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แต่หันไปวิ่งด้านข้างแทน ร่างกายที่เบาบางนั้นรวดเร็วมาก ทดลองดึงระยะห่างระหว่างคู่ต่อสู้ออกไป อย่างไรก็ตามแม้ว่าอสูรแมมม็อบจะใหญ่โตแต่ความเร็วของมันก็ไม่ได้ช้าเลย ตอนที่เขาวิ่งก็เหมือนลูกธนูดอกหนึ่งเขาเบี่ยงตัวเล็กน้อยยังคงวิ่งตรงมาทางถังซาน ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว มนุษย์เจ้านั่นเป็นมนุษย์จริงๆหรือที่โต๊ะ VIP มีขุนนางคนหนึ่งถามขุนนางที่อยู่ข้างๆเขา ใช่ ดูเหมือนเป็นมนุษย์จริงๆแต่ก็ยังมองไม่ออกว่าเป็นทาสตระกูลไหน มันเกิดอะไรขึ้นที่มนุษย์สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ ไปตรวจสอบว่าเขาลงทะเบียนอย่างไร เจ้าว่าอะไรนะ มันมีของใช้ป้ายคำสั่งของจักรพรรดิมารศักดิ์สิทธิ์กระบี่ มันน่าสนใจดีการได้รับการยอมรับจากเทพกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนว่ามนุษย์คนนี้จะไม่ธรรมดา มันน่าจะเก่งในการใช้ดาบแต่เราไม่เห็นอาวุธของมันเลย ความเร็วของแมมม็อบนั้นรวดเร็วมากแต่ถังซานก็ไม่ได้ช้าเขาวิ่งไปตามขอบเวทีอย่างรวดเร็ว อีกฝ่ายพยายามดึงระยะห่างให้มากขึ้นเขารีบกลับไปวิ่งทันที ทำให้แมมม็อบต้องเปลี่ยนทิศทางจึงจะไล่ตามเขาทันอีกครั้ง เมื่อถังซานเริ่มเปลี่ยนทิศทางและวิ่งบนอัฒจันทร์ก็มีเสียงโห่ร้องดังกึกก้อง แมมม็อบก็ทำอะไรไม่ถูกความเร็วของถังซานนั้นรวดเร็วมากและเวทีการแข่งขันนี้ค่อนข้างใหญ่ การจะไล่ตามผู้เข้าแข่งขันที่ดูเหมือนความเร็วเช่นนี้บนสนามประลองไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆย่า เสียงคำรามต่ำดังออกมาจากปากของแมมม็อบจากนั้นค้อนหนักในมือของเขาก็ยกขึ้น ขณะที่ผู้ชมทุกคนคิดว่าค้อนหนักของเขากำลังจะหลุดออกจากมือและขว้างใส่ถังซานค้อนหนักสองเล่มที่โบกไปมากลับพุ่งเข้าใส่กัน เสียงอึกทึกดังกึกก้องไปทั่วลานกว้างศาลบรรพบุรุษผู้มีพลังต่ำกว่าบนเวทีภายใต้คลื่นเสียงอันมหาศาลนี้ล้วนรู้สึกวิงเวียนศีรษะ เห็นได้ชัดว่าคลื่นลูกนี้น่ากลัวมากถังซานที่อยู่บนสนามประลองยิ่งรู้สึกชัดเจนมากขึ้น คลื่นเสียงขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับคลื่นกระแทกที่รุนแรงเกือบจะมาถึงบริเวณที่เขาอาศัยอยู่ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้สมองของเขาว่างเปล่าในพริบตาเสียงหึ่งหึ่งในหูของเขาดังขึ้น และเท้าของเขาก็สะดุดไปชั่วขณะร่างกายที่วิ่งอยู่นั้นยากที่จะปรับสมดุลได้ ตอนนี้เขาไม่ใช่พระเจ้าแม้ว่าเขาจะกลับมาอยู่ในระดับพระเจ้าแต่เขาก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะใช้ความสามารถแบบไหน การโจมตีด้วยคลื่นเสียงอันน่าสยดสยองนี้ทำให้เขาเสียเปรียบเล็กน้อยทักษะเสวียนเทียนในร่างโคจรอย่างรวดเร็ว จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาถูกสั่นสะเทือนจนสามารถชักนำได้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีก็สามารถฟื้นฟูประสาทสัมผัสส่วนใหญ่ได้ แมมม็อบใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาสั้นๆนี้และวิ่งไปยังระยะทางไม่ถึง20เมตร แมมม็อบที่กำยำไร้ที่เปรียบพลันกระโดดขึ้นสูงเมื่อถึงจุดสูงสุดเงามืดบนร่างก็ปกคลุมถังซาน ค้อนยักษ์คู่หนึ่งพุ่งเข้าใส่ถังซานราวกับเมฆดำปกคลุม การจู่โจมของค้อนคู่นี้ไม่ได้ไปกว่าค้อนพระสุเมนขนาดใหญ่ที่ถังซานระเบิดออกมาภายใต้การชักจูงจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของถังซานในวันนั้น พลังระเบิดนี้น่ากลัวสมกับเป็นยอดฝีมือสายโลหิตระดับหนึ่ง ถังซานตอนนี้เข้าใจแล้วว่าเจ้าหมอนี่มีคำพูดที่อ่อนโยนที่สุดแต่กลับทำเรื่องที่โหดร้ายที่สุด กลิ่นอายของอีกฝ่ายได้พุ่งเป้าไปที่เขาอย่างมั่นคงในเวลานี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหนีออกไป ในเวลานี้ในดวงตาคู่ของถังซานมีแสงสีม่วงทองสองสายพุ่งออกมาจากดวงตามันคือเนตรปีศาจสีม่วง โจมตีทางจิตวิญญาณ แมมม็อบถูกกระทบกระเทือนทางจิตใจมันรู้สึกว่าทะเลวิญญาณของมันราวกับถูกกระแทกอย่างรุนแรง สมองของมันพลันว่างเปล่าแต่เหตุผลที่แมมม็อบถูกเรียกว่าการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดก็เพราะพลังป้องกันของพวกเขาไม่ได้อยู่ที่ร่างกายเท่านั้น แต่ในด้านจิตวิญญาณพวกเขายังมีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งมาก พริบตาเดียวแมมม็อบก็หายจากความมึนงงค้อนยังคงพุ่งเข้าใส่ถังซาน เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านี้เพียงอย่างเดียวคือพลังจิตที่เดิมทีตรึงอยู่บนร่างของถังซานถูกเนตรปีศาจสีม่วงสลายไป ถังซานไม่ได้ตื่นตระหนกปลายเท้าแตะพื้นเบาๆร่างกายลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแสงสีขาวและสีทองพุ่งออกมาจากร่างของเขา เป็นราชสีห์พยัคฆ์และจิตราสีทอง เขาไม่ถอยกลับแต่ก่อนที่ค้อนคู่จะฟาดลงมาร่างของเขาก็พุ่งเข้าหาอสูรปีศาจและมุดผ่านช่องว่างระหว่างค้อนคู่หนึ่ง ราชสีห์พยัคฆ์และจิตราสีทองฝืนเปิดทางให้มันและหลีกทางให้มันหลบด้านหน้าของค้อนหนักและตรงเข้าไปหาแมมม็อบ เช่นเดียวกับแมมม็อบที่เล่นก่อนการแข่งขันถังซานไม่ได้แสดงความอ่อนแอให้ศัตรู เพราะเขาไม่มีความสามารถในการเผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้ามโดยตรง เมื่อฝ่ายตรงข้ามจะโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดพวกเขามักจะแสดงข้อบกพร่องออกมา หลังจากผ่านค้อนคู่หนึ่งถังซานก็มาถึงเบื้องหน้าแมมม็อบเป้าหมายคือลำคอที่เปราะบางที่สุดของอีกฝ่าย แต่ในตอนนั้นเองแมมม็อบก็ขยับกล้ามเนื้อหน้าอกที่แข็งแรงของมันนูนขึ้นขวางทางถังซานที่พุ่งขึ้น อาจกล่าวได้ว่าการโจมตีของถังซานสามารถตกลงบนหน้าอกของเขาได้เท่านั้น แต่ไม่อาจข้ามเข้าไปโจมตีคอหรือใบหน้าของมันได้ วิธีการต่อสู้แบบนี้เป็นสิ่งที่ถังซานเห็นได้บ่อยจริงๆในช่วงเวลาที่ไม่อาจปล่อยวางได้ถังซานก็มีอาจะลังเล เขาใช้มือขวาฟาดออกไปในพริบตาฟาดเข้าที่หน้าอกของแมมม็อบ ตูม สิ่งที่ผู้ชมเห็นคือถังซานหลบค้อนคู่ได้อย่างเฉียบแหลมและปะทะกับแมมม็อบ จากนั้นร่างกายก็เด้งกลับไปไกลร่างกำยำที่โจมตีโดยแมมม็อบก็ร่วงลงสู่พื้นทั้งสองฝ่ายแยกจากกัน นี่เจ้ากำลังเกาอาการคันของข้าอยู่เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า มนุษย์ที่อ่อนแอคนนี้ไม่มีอาวุธแม้แต่ชิ้นเดียวแล้วการโจมตีจะมีประโยชน์อะไรเล่า เสียงอึกทึกครึกโครมดังกึกก้องไปทั่วที่นั่งผู้ชมแต่ทั้งสองฝ่ายกลับไม่มองเช่นนั้น ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ